สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาชมตลับสีผึ้งเก่านะครับ ผมว่าอายุเป็นร้อยกว่าปีนะครับ แล้วที่สำคัญมีงาแกะสิงเก่านะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ พี่ๆสมาชิกดูกันนะครับ เป็นงาแกะสวยนะครับ สิงสามขวัญเขาเรียกสิงสามขวัญปากเจาะนะครับ ดูง่ายธรรมชาติมากๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ สีผึ้งเนี่ยมีกลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมสีผึ้งเลยสีผึ้งเหมือนสีผึ้งทาปากคนแก่นะฮะนะครับกลิ่นหอมแล้วแห้งหมดแล้วครับ พี่ๆเพื่อนๆดู แห้งไปหมดแล้วครับเนี่ยแห้งเป็นธรรมชาติเก่ามากๆเลย อุ้ยหล่นอ้าวหล่นแล้วกระเทาะออกด้วยครับ นี่ <laughs> กระเทาะออกด้วยเดี๋ยวมาดูกันอุ้ยโอ้โหดูครับดูกลิ่นหอมเลยครับกลิ่นหอมเลย โอ้โหแบบนี้เลยนะฮะนี่นะครับ สีผึ้งนะครับ ไม่ใช่ดินไม่ใช่อะไรนะ ไม่ใช่คราบกุนะเป็นสีผึ้งนะเมื่อกี้มันหล่นจากมือผมเองเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหนะครับ นี่ มันอยู่อย่างนี้เลยนะนี่ โอ้โหนะครับ เนี่ยดูง่ายมากนะครับ โอ้โหแล้วสีผึ้งธรรมชาติมากนะครับ โอ้โหนะครับ โอเค ชอบทักทายนะครับ หรือแอดไลน์มาก็ได้ สวัสดีครับ